เออ ค่ะ
มา เปิดตู้เซฟกัน
ขอน้ำ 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 เฮ้ย
เราจะไปขโมยกันนะครับ
อย่าตูดคนเดียวดิวะ ไอ้เด็กดีเอ้ย ขอตูดด้วย
อ้าว
ทองแดงมันนี่ มันนี่ ทองมันนี่
เดี๋ยวฮักให้ เดี๋ยวฮักให้ <coughs> รอไปข้างนอกก่อนแป๊บนึง
มาแล้ว ผมมาแล้ว เป็นตะไคร้
52 5 4 2 ใช่ตู้เซฟนี้หรือเปล่า ใช่ครับ ไม่ได้ตูดเลยเนี่ย
ຮະ ອາປຸຍ ເງິນແດງມັນຄືບໍ່ມີ?
ບໍ່ມີເງິນแดง
ເຂົາເບິ່ງແລ້ວເພິ່ນເລີຍ ເຂົາບໍ່ເຫັນ. ເຮີ້ຍ ເຮີ້ຍ ດຽວເຂົາໄປຫາ ດຽວເຂົາໄປຫາ.
ເฮ้ย มาแม่ ບໍ່ມີເງິນແດງ.
ເງິນແດງ.
ເຮີ້ຍ ຊອມບີ້ ຄືບໍ່ມີເງິນແດງ?
ກໍຖືວ່າເກັບທອງກ່ອນ.
เก็บที่ทอง เก็บที่ทอง ບໍ່ມີເງິນແດງ.
แจ้งเก็บอะ ช่วยกัน
ไม่มีเงินแดง ทุกคนไม่มีเงินแดง
แอบซ่อนเงินแดงที่นี่ เจ็บโกงนะ
ไม่มีเงินแดงนะครับ
เสียดาย